ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น
สวัสดีเนาะสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวพี่น้อง
ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
ถ่าในรถก็ได้ หิวข้าวแล้ว อบรมอยู่ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอัน ศัพท์อบรม อบรมให้ พนักงานขับรถอยู่ จักหมอกจักฝุ่นพี่น้องเอ้ย แบตก็บ่มีเนี่ยเอามาชาร์จในรถ เดี๋ยวพี่เอมาจั่งสิถามเลา ว่า รายละเอียดเป็นจั่งใด ถ้าเลามาก่อนพี่น้องเลายังไปอบรมอยู่ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ทีมเพิ่นมีจักคนน่ะเออยืนอยู่นะ ยืนอยู่นะพี่น้อง เอามีมีอิหยังห้อยคอมาน่ะ มีชื่อนำติ มีชื่อนำติ ธนาธร ธนาธร เธอมีชื่อนำเขาติธนาธร เอาฉันก็มีชื่อติ แล่นไปเอาชื่อให้ฉัน เพิ่นอันนี้ พี่เอเลาดีอย่างหนึ่งบ่ได้ญ้องเลาเดะพี่น้อง เลาบ่กินเหล้า เลาบ่สูบบุหรี่ ไปเอาป้ายชื่อมาให้แล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อะไรคะ อะไร
โทรหานั่นหน่อยไอ้ที่ว่ามันจะเอาเสื้อมันจะเอาไหม
อะไร ก็อยู่ในกลุ่มนี้ไม่ใช่หรอ
มันอยู่ตรงไหนไม่เห็น
อ้าว แล้วไม่ถามเขาล่ะ มีใครยังจะรับ มีใครยังจะเอาเสื้อผมไหมเนี่ย ผมอยู่ในลานเนี่ย พิมพ์ไปบอกเขาสิ
อ๋อ
อยู่ไหน เขายังถามหาเธออยู่เลยอ่ะ
อยู่ในคลัง
ถึงแล้วถึงแล้วค่ะ
พี่ทะเบียนรถอะไร
จะไม่เขาแอดถามจะเอาเสื้อไหม แอดถามหาคนนี้อยู่ ครับ ผมจะออกแล้ว
เขาอยู่ไหนเขาบอกอะไรอยู่ไหน
เนี่ยถึงแล้ว อยู่ไหนครับ เขาบอกถึงแล้วอยู่ไหนครับ เขายังทำตามกันอยู่เนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะตัวเอง
บาทเก็บไว้ให้ดูเร็ว
บัตรชั่วคราวสำหรับ
ผู้หญิงคนนั้นเขาอยู่ไหนอ่ะ พี่อยู่ตรงไหนถามคนนี้ พี่ผู้หญิงอยู่ตรงไหนครับ นี่เหรอ ไม่ใช่
ไปฝากไว้กับพี่กรณ์ได้ไหม
ฝากไว้อะไร
ยัง จะ อยู่ตรงไหนที่อบรมครับ
เขาบอกอยู่ที่อบรมเหรอ
สู้ส่วน
ฮะ เขาอยู่ที่ไหน
อยู่ที่อบรม
ผู้หญิงใช่ไหม
ไม่อีกคนนึงเนี่ยตอบใช่ไหม คนนี้ไหม
ผู้หญิงอ่ะ
คนไหนจะเอา ที่อบรมครับ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ขายเสื้อก่อน เอาเสื้อสะท้อนแสงมาขายนี่ แล้วแล่นเอาเสื้อไปให้เขาแล้วนี่ เขาให้ใส่เสื้อสะท้อนแสง สิออกแล้วล่ะ เพราะข้อยได้คิวงานอีหยังเบิดแหละ แต่ว่าขายเสื้อให้ทีมเดียวกันก่อน <laughs> มื้อคืนแล่นไปซื้ออยู่โฮมโปร เกือบบ่ได้ รอเอาเสื้อไปพู้นแล้ว <laughs> ท่าเลาจักหน่อย สิว่ายากก็ยาก สิว่าง่ายก็ง่ายพี่น้อง ออกไปรับงานมื้อนี้จักเที่ยวบ่ทันได้ถามรายละเอียดเลาอยู่ ได้ป้ายงานมา วงการตู้ทึบพี่น้อง วงการตู้ทึบ แปดโมงสิเก้าโมงแล้วพี่น้อง เริ่มออกไปรับคิวงานกันหมดแล้ว ไปแล้วพี่น้องขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวฝากเป็นแรงเอิกแรงใจให้พวกข้อยแหน่เด้อพี่น้องสิพยายามถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆหั้นล่ะ เลาเข้าไปขายเสื้อให้ลูกทีมเดียวกันก่อน อยู่ข้างในอะ เพราะมีเสื้อสะท้อนแสงมาสองตัว แล้วก็เลาตัวหนึ่ง ขอบคุณอีหลีพี่น้อง ฝากเป็นแรงเอิกแรงใจให้ข้อยแหน่เด้อ วงการรถร่วมตู้ทึบนี่ เป็นอิหยังที่ ครั้งทำอิฐที่ได้มาเข้าร่วมนำเพิ่นก็ ถือว่าก็คึกคักเดะพี่น้อง ก็ตามเที่ยวตามคิวตามอิหยังเราหั้นแหละ ก็แล้วแต่คนสิคิดจั่งใด เฮ็ดงานห้างหุ้นส่วนอิหยังก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ไผสิเลือกงานจั่งใด แต่สำหรับพวกข้อย พวกข้อยเลือก ขอเลือกทางนี้ ขอเรียนรู้ทางนี้ไปก่อน ดิ้นให้สุดคือกันหั้นแหละพี่น้อง บ่ว่าไผดอก ค่ารถค่าบ้าน บ่ได้อยู่หม้องเก่าแล้วพี่น้อง มีแต่ขึ้นหน้าวือวือ แต่งานก็ขอให้ขึ้นคือกัน ขอให้ขึ้นวือวือวือคือกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาวไปแล้วข้าน้อย ขอให้ happy ลาวใต้ไทยสาละวันฝากพวกข้อยแหน่เด้อข้าน้อย
ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วสิขอเชิญฟ้อนต่อเชิญแม่เชิญพ่อนี่มาห่วมน้ำกันสารวันเลย